สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องเข้าครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะ วันนี้เมนูหน่อไม้พี่น้อง <laughs> หน่อไม้ที่เฮ็ดไว้เนาะค่ะ เฮ็ดแล้วแขวนไว้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ยามอยากก็เอามาเฮ็ดกินเนาะค่ะ หน่อไม้เคี่ยนมื้อนี้สิแกงหน่อไม้เคี่ยนสู่กินกับพี่น้อง เอาไม้ที่เฮาเฮ็ดไว้หลายๆนะพี่น้องนี่เนาะ กินได้เป็นปีเลยค่ะนี่ <laughs> ยามอยากก็เอามาเฮ็ดกินเนาะค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ เกษตรไทยยังสู้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ บ่มีแนวสิหา <laughs> เฮ็ดก็บ่ค่อยออกแล้วเนาะค่ะฝนก็บ่ตก4-5มื้อแล้วพี่น้อง6มื้อ บ่ตกจักเทื่อ สิเอาหน่อไม้ไปเคี่ยน แกงสู่พี่น้องกินค่ะมื้อนี้สิแกงหน่อไม้เคี่ยนเนาะค่ะนี่ หน่อไม้ที่เฮาเฮ็ดไว้ ฝากกดติดตามให้ในเด้อค่ะจะสิถ่ายหยังสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขอ เอาหน่อไม้กันเนาะค่ะ แกงจักถุงหนึงเนาะค่ะนี่ <laughs> สิซุปพร้อม สิอู้เนาะค่ะแกงหน่อไม้เคี่ยนอู้นำ แกงหน่อไม้เคี่ยนจะแบ่งไว้ถ้าซุปนำเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเดี๋ยวแจงขอเอา หน่อไม้ไปเคี่ยนกันเนาะค่ะ มาเคี่ยนหน่อไม้แกงนำกันค่ะ วันนี้สิแกงหน่อไม้เคี่ยนนะพี่น้องนะ <laughs> ที่เฮาเฮ็ดไว้นี่แหละค่ะ
อันนั้นก็ขาดรถสิพังเนาะตอนนี้คือเรามาซ่อนนะ
มาเคี่ยนเราไปต้มให้มันจืดเนาะค่ะ สิแกง
ต้มกันต้มอีกเทื่อนึงสิแจน
แม่น
โอ้ ที่บ้านเคี่ยนแล้วเห็นอะไรจังสิต้มนี่
เคี่ยนแล้วก็ไปต้มให้มันจืดนะพี่น้องเอามาแกง แกงน้ำซุปน้ำ
ว่ารถน้อยรถใหญ่บ่คือ
แกงหน่อไม้เคี่ยน
บ่ได้ตามเฮากับผิดใช่ป่ะ
ข้อยยินว่ารถน้อยตำรถใหญ่รถใหญ่รถน้อยผิด อันรถใหญ่ตำรถน้อยรถใหญ่ก็ผิด
แล้วคันว่าสิมันจะคืออยู่นี่ อันนี้เห็นรถใหญ่ผิดเบิดเนี่ย เฮาบ่ได้ตามเฮากับผิด
แต่กี่รถ
ว่าเฮาใหญ่กว่าเขาว่าจังซี่แหละ
มันได้ไปยัง
กฎหมายมันคือออกแบบนั้น
ไปยัง
เฮาก็เสียเปรียบเขาแม่นบ่
ไปยัง อันนี้รถที่บ้านที่หนูเนี่ย
สิแบ่งซุป ใส่แบ่งซุปใส่บาตรตอนเช้านำเนาะค่ะ
แต่บ่ได้รู้ว่า
เดี๋ยวขอเวลาจะเคี่ยนกันนะพี่น้องเนาะ
ซ่อมรถให้อีก นี่ก็สิพ่อผู้ดี บุญ
พ่อผู้ดี
บุญพี่บุญ
ถ้ามากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อค่ะเดี๋ยวแจงเคี่ยนกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปต้ม สวัสดีอีกรอบค่ะนี่จะเก็บใบหว่านไฟค่ะพี่น้อง เก็บใบหว่านไฟเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะเพราะว่าผักอีตูบ่มีค่ะก็ใส่ใบหว่านไฟแทนเนาะค่ะใบอันนี้ก็หอมนี่ค่ะพี่น้องเอามากินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บค่ะ บ้านเอิ้นใบหว่านไฟเนาะค่ะนี่ต้นหว่านไฟค่ะเอามาแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บค่ะกินกับหน่อไม้ก็แซ่บคือกัน <laughs> แต่พี่น้องไปแกงกันเนาะค่ะเพราะว่าผักอีตูบ่มี ผักอีตูตัวนี้ค่ะแต่ละปลูกไว้ก็ตายหมดพี่น้องถือฝนตายหมดเลยผักอีตูก็ได้ก็เลยสิเก็บเป็นใบหว่านไฟไปใส่แทนเนาะค่ะนะพี่น้อง ไปใส่แกงหน่อไม้นำกัน น้ำยานางค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้เราก็ต้มจืดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแกง หน่อไม้เขี่ยน มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดง่ายๆควันควัน <laughs> ปรุงเครื่องเลยค่ะพี่น้อง ขาบสันจังหน่อยเด้อ <laughs> ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกไปเลยค่ะเฮ็ดง่ายๆนะพี่น้อง น้ำปลาแดก มีคนถือกล่องให้พี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดกค่ะ ใส่หลายๆจังน้อยจังนัว สอนหน่อย <laughs> สอนมันหน่อยพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อแนวกินบานๆเฮา หอยเต็มหัวอยู่ <laughs> หอยเต็มเลยค่ะพุ่น <laughs> หน่อไม้หอยเต็มเลยคิดจะกินจังไดก็เอามาแกงนะพี่น้องมาแกงมาซุป ปรุงเครื่องพี่น้องใส่ผงชูรสใส่น้ำปลา ใส่รสดี น้ำแซ่บ ใส่ผงชูรสใส่รสดีใส่เกลือนะคะ ลงไปคนใส่กันเลยพี่น้อง
โอ้ยมันคือกันแข็งกัน
ปิดฝาไว้นะคะต้องมาซิมเบิ่ง รสชาติ
โอ้ยหาหมองนั่ง
เพียไว้ให้มันห่อนก่อนนะคะพี่น้อง
หมองนั่ง
มากินนำกันเด้อค่ะที่นี่
แต่งอ้อมกบเส้น
น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้องสุกแล้วซิมเบิ่งรสชาติหอมหอม <laughs> มาเอาไปซุปเด้อค่ะ ซิมเบิ่งรสชาติกันพี่น้อง โอ้ยนัวแล้วพี่น้องนัวแล้วพอดีแล้ว ไปซุปกระแซบพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งค่ะ เห็นบ่เนาะพี่น้องสดปุ๊บปุ๊บทุกคน แซ่บแซ่บพี่น้องนัวคักนัวคักเอาไปจิ้มแจ่วนะพี่น้องตำแจ่วตำแจ่วบักกอกขึ้นตำแจ่วบักนาวขึ้น กินอันนี้กับจำอันนี้กับก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องสมัยโบราณพ่อแม่เพิ่นพากินเนาะค่ะกินง่ายๆ เหลือหลายพี่น้องกินยามใดกันนั่นหลายคัก <laughs> เขาก็สิเอาอัน ใบหว่านไฟใส่เลยค่ะพี่น้องยอดใบหว่านไฟนี่ แล้วแซ่บ ใส่ใบหว่านไฟลงไปเลยค่ะ หวานไฟนี่แซ่บแซ่บเลยพี่น้องมันหอมกินกับแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้นี่แซ่บคักเลยค่ะนี่ มาใส่พี่น้องไว้ผักอีตูใส่ใบหว่านไฟแทนเลย รับประกันความหอมพี่น้องเอ้ยใส่ใบหว่านไฟ สุกแล้วพี่น้องมาที่นี่เฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องเนาะ แกง หน่อไม้เคี่ยนเนาะค่ะอูหน่อไม้แกงหน่อไม้เคี่ยน เดี๋ยวไปซุปก็ได้กินแบบแกงก็แซ่บค่ะ มาตักไปกินเด้อค่ะนี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะแซ่บๆให้กินบ้านๆให้กินง่ายๆเนาะค่ะ
ฟังไฟมันนำมาไว้
เด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะ ภูมิใจครับกินกับยังลูกสวัสดีครับแม่ สวัสดีครับดีๆก่อน
ไม่รู้ว่า
กินยังครับ
กินนี้
บัวดำ
ของหวานครับ
ที่หาบุญยกซึ่งว่าพอว่า
<laughs> แซ่บบ่ เอ้ยจะอ้วกเด้อ เด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
ลุงกินน้ำแน่ ลุงกินน้ำไหนบ่
แกงหน่อไม้เคี่ยนค่ะแกงหน่อไม้เคี่ยนตำบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะกับตำแจ่วบักกอก
คือว่าให้ตายกินน้ำล่ะ
รถไฟนะ
มันเอาไปป้อน ไปป้อนลุง
แตกกินได้
ของตายอยู่ของตายอยู่
รถไฟรถ
มันจะอ้วกเด้อจะกินหลายเด้อวันเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันวันนี้งดข้าวแลงพี่น้องช่วงนี้งดข้าวแลงพี่น้อง
กินไป
อ้วนหลายโอ้ยอ้วนคักอ้วนแน่
เอาผมมาดมผมมาเบิ่งมาน่ะ ผมเหม็นบ่หัวเหม็นบ่
งดข้าวแลงค่ะบ่กินข้าวแลง
เอาไปหันแล้วบ่เอามาดอก
แกงหน่อไม้เคี่ยนค่ะพี่น้องแม่งไว้แต่ซุปในมื้อเช้านำ
หัวเหม็นบ่หัวเหม็นบ่
รถไฟวงน่ะ
นี่ตำบักทั่วแหล่
รถไฟ
ตำบักทั่วแหล่มัน <laughs> ให้กินบานๆพี่น้องเอ้ยนี่
หา
หนึ่งป่าพะนะท่านในเมดหนึ่งป่าหลาย
กล้วยเฮ็ดยังไงนี่
เหลือแต่เอามาปิ้งกับทอดปีกไก่เล็กน้อย
กล้วยเฮ็ดยังไงนี่ ฮะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามพันนี้เด้อค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้องคลิปนี้
ไปการบ้านบ่
แกงหน่อไม้สู้พี่น้องกินเนาะค่ะฝากกับพญทอน
ตัวไปเฮ็ดอะไรการบ้าน นี่ขันห้องกับยังมื้อเช้า ฮะ
พี่น้องชีวิตบ้านๆ
เอาไว้
คำแรงมากก็พากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะกินมาพร้อมกัน
ห้องเขากับยังไงมันเนี่ย บ่ได้ห่อก็ซื้อเซเว่น เขายังอะไร
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
โรงเรียนนี่กูไปซื้อยังให้กิน
แกงเครื่องหม้อบักไงเลยค่ะมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ
บอกก่อน
แซ่บๆ
เขากับยังกู้ห่อเขากับยังไปกิน
แซ่บบ่แม่ เพิ่นไปเอาผักสั่งมากินนำบ่ นี่กินสองเท่าพี่น้องพ่อว่าพากันกินข้าวแลงช่วงนี้งดข้าวแลงกันทุกคน
โอ้ยลูกหมาไอ้ลูกก็ดูเยอะ
เลยตุด
ลูกลิง
วิ่ง วันนี้มันโก
ให้ตดไม่ยิง
ให้รอบ
ฮะ ให้ตด
อร่อย
พูดกับเขาหน่อยมึง
เจ้าไอ้คนนี้
พี่น้องมาสดแกงหน่อไม้นำกันค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ